สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ ผู้ชมที่รักแล้วก็ชื่นชอบรถเก่านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาดู วิธีแก้ปัญหาชามคลัทช์หลวมตัวนี้นะครับชามคลัทช์ตัวนี้มันหลวมนะครับ เราจะต้องย้ำใหม่นะครับย้ำหมุดนี้ใหม่เราต้องเจาะหมุดนี้ออกแล้วก็ย้ำข้างในนะครับมันจะมีเป็นเหมือนลูกยางนะครับเหมือนยางกันกระชากนะครับแล้วเรา ก็ต้องแกะเปลี่ยนลูกยางใหม่แล้วก็เปลี่ยนหมุดใหม่แล้วก็ย้ำนะครับแต่ วันนี้ผมจะใช้ค้อนย้ำนะครับเพื่อนๆใช้ค้อนย้ำที่หมุดตัวนี้นะครับให้มันแน่นนะครับเพราะว่าเคยมีบางท่านถามมานะครับว่า ใช้อะไรย้ำชามคลัทช์นะครับผมก็บอกว่าถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็จากประสบการณ์นะครับผมว่าผมใช้ค้อนย้ำมันจะดีกว่าไฮดรอลิกนะครับเพราะผมก็เคยใช้ไฮดรอลิกย้ำแล้วนะครับผมว่ามันเหมือนใช้ค้อนย้ำอ่ะหัวมันจะบานแล้วมันก็จะแน่นดีกว่านะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่ามันจะดีกว่ายังไงนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับผมไม่กล้าฟันธงว่าอันไหนจะดีกว่ากันนะครับถ้าเพื่อนๆว่าดีหรือมีประโยชน์ก็ลองไปทำตามดูนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมจะต้องเจีย เจาะเอาหมุดเดิมออกแล้วก็เอายางออกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาชุดย้ำคลัตช์ตัวใหม่มาใส่แล้วก็จะย้ำให้เพื่อนๆดูกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับเพื่อนๆนี่ มันเห็นนะครับมันขาดมันแตกลูกยางมัน ทรุดตัวหมดแล้วนะครับ หมุดนี่เราก็เจาะนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเคาะออกนะครับแล้วเราจะเปลี่ยนหมุดใหม่แล้วก็เปลี่ยนลูกยางตัวนี้ใหม่นะครับเนี่ยลูกยางเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ มันใช้ไม่ได้แล้วลูกยางตัวนี้ก็แตกแล้ว นะครับ โอเคหมุดนะครับแกะออกเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนบางท่านอาจจะใช้สว่านเจาะก็ได้นะครับก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับผมใช้เจียแล้วก็เคาะเอาเลยนะครับผมใช้ ก้านวาล์วนะครับมาตัดนะครับมันแข็งหน่อยก็เลยมาส่งนะครับ นี่ครับ ชุดย้ำคลัตช์นะครับ ใช้เป็นของรถ ยามาฮ่าด้วยกันนะครับตระกูลยามาฮ่าด้วยกันจะใช้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราต้อง เช็คก่อนนะครับว่าหมุดเนี่ยมันใส่กันได้หรือเปล่าเนี่ยหมุดใส่กันได้นะครับหมุดมันใส่กันได้ เวลานั้นเราก็ ใส่ชามลงไปอย่างนี้นะครับใส่ชามลงไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ เอายางตัวนี้มาใส่นะครับ แล้ว ตรงนี้มันก็ต้องมีลูกยางอย่างนี้ด้วยนะครับ3อันนะครับ3ก้อน อย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้ ใส่ยางลงไปนะครับ อันนี้ครับยางเดิมนะครับมันนี่ลูกยางเดิมมันขาดหมดแล้วนะครับเนี่ยมันขาดหมดแล้วใช้ไม่ได้แล้ว ลูกยางใหม่มานี้นะครับมันจะไม่มีรูนะครับมันก็เต็มแล้วมันก็จะทำให้ไม่หลวมนะครับนี่มันก็จะแน่นแล้วนะครับคราวนี้เราก็ เอาหมุดนะครับ ร้อยขึ้นมานะครับ ร้อยขึ้นมา เดี๋ยวเราต้องมีตัวหนึ่งมาค้ำหมุดไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีเหล็กตัวนี้นะครับมา ลอง ใต้นี้นะครับเพื่อที่ยันหมุดไว้นะครับเวลาเราจะย้ำนะครับเพื่อนๆตัวนี้เราต้องมีนะครับถ้าไม่มีมันจะลำบากนะครับหรือเพื่อนๆจะเอาอะไรมาประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะยันหมุดขึ้นมาไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะย้ำได้เลยนะครับ นี่เราขันให้แน่นแล้วเดี๋ยวเราก็ย้ำได้เลยเอาแผ่นนี้มาใส่นะครับ ใส่ยางตัวนี้ด้วยนะครับยาง เราเอาแผ่นมาใส่นะครับ เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะย้ำเลยเดี๋ยวผมล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคเมื่อล็อกเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราวางแผ่นเหล็กไปนะครับมันจะโผล่มาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมันโผล่มาประมาณเนี้ยถ้าเกิดว่าเรา ใช้ไฮดรอลิกกดนะครับเพื่อนๆไอตัวเนี้ยมันเป็นมีเนียมนะครับเพื่อนๆเวลาเราใช้ไฮดรอลิกกดปุ๊บ มันจะอ่อนใช่ไหมครับมันจะอ่อนแล้วพลิกตัวมันจะงอแล้วบางทีมันก็จะ ไปดันตัวนี้แตกนะครับไปดันตัวนี้แตก นะครับผมเลยไม่ใช้นะครับเพราะว่าหัวมันจะไม่บานแต่ถ้าเราใช้ค้อนเคาะเนี่ย มันจะหัวมันจะบานลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเราตีให้หัวมันบานมันบานขออย่างเดียวคือเราต้องล็อกเสาตัวนี้ให้มันแน่นแล้วมันก็จะบานล็อกแผ่นตัวนี้ไว้นะครับแค่นี้ก็จะแน่นแล้วนะ ใช้เหล็กส่งนะครับเคาะให้หัวมันบานด้วยนะครับ นี่ครับหัวมันเริ่มบานแล้วก็ เรียบลงไปแล้วนะครับเนี่ยแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับมันจะบานนะครับ อย่างเงี้ยผมก็ใช้เหล็กส่ง เคาะตรงกลางให้เนื้อมันบานออกจากกันด้วยนะครับแล้วเราค่อยเอาตัวเหล็กเนี่ยมากระแทกลงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรา แกะออกมาดูนะครับว่า มันแน่นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ แน่นขึ้นแล้วนะครับเนี่ยแค่นี้ก็แน่นขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับมันก็จะ หัวมันก็จะบานออกมาแล้วนะครับที่ผมไม่ใช้วิธีเจาะลงไปแต่ที่แรกก็เพราะว่าอะไรของเดิมเขาก็ย้ำมาพอเขาย้ำมาแล้วคราวนี้หัวมันบานแล้วเรา ไม่รู้ว่า center มันอยู่ตรงไหนนะครับถ้าเราเจาะไปเลยนะเผื่อบางทีเราไม่ตรง center ตรงนี้นะครับก็ทำให้เจาะกินเนื้อชามได้เราต้องเจียก่อนนะครับเจียก่อนนอกจากว่า บางท่านมีฝีมือก็อาจจะ ไม่เจียใช้เจาะเลยก็ได้นะครับแต่ผมเคยลองแล้วผมว่าผมใช้วิธีเจียดีกว่าถึงมันจะเป็นรอยนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆก็คงจะได้แนวทางนะครับแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับดีไม่ดีถูกผิดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับท่านอื่นจะใช้ยังไงจะถูกผิดจะดีกว่ายังไงก็แล้วแต่สะดวกกันเลยนะครับก็แค่เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รู้เพราะบางท่านก็ยังไม่รู้ว่าจะมีวิธีย้ำยังไงแล้วบางท่านก็จะว่าต้องใช้ไฮดรอลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมขอแนะนำว่าใช้ค้อนเนี่ยย้ำจะดีกว่านะครับเพราะว่าหัว หมุดย้ำเนี่ยมันจะได้บานแล้วก็มันล็อกแต่ถ้าใช้ไฮดรอลิกเนี่ยบางทีมันจะปิ้นนะครับ พอใช้ไฮดรอลิกเนี่ยเวลากดลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะงอแล้วมันจะปิ้นไปทำให้มันแตกได้นะครับอย่างเงี้ยบางทีถ้าผมเจาะมาตรงกลางมันก็แล้วไปถ้าเจาะมาไม่ตรงกลางมันเบียดข้างก็เรียบร้อยเลยนะครับไปโดนชามมิเนียมก็ทำให้มันหลวมได้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ